สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาอัปเดตกระเทียมให้ดูนะคะ กระเทียมที่เราลงไว้เนาะ อันนี้ได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ กระเทียมลงไว้ริมรั้วนะคะ นี่ที่เราลงไว้เนาะกระเทียมเรา มาถ่ายคลิปสั้นๆเหมือนเดิมนะคะ ถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ มาอัปเดตกระเทียมที่เราปลูกริมรั้วให้ดูนะคะ ต้นใหญ่มากเลยดู กระเทียมยักษ์ปีที่แล้วต้นใหญ่กับเท่าหัวโป้เท้าเลยนะ คอยดูว่าปีนี้จะต้นใหญ่เหมือนปีที่แล้วหรือเปล่านะคะ ที่เราปลูกไว้เนาะริมรั้ว วันนี้มาทำคลิปสั้นๆมาอัปเดตกระเทียมกันนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมปลูกนะกระเทียมขาวใหญ่นะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะเราได้มาจากที่ยุโรปนี่แหละ ใหญ่มาก ดูสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นกระเทียมเนาะกระเทียมบ้าน เดี๋ยวจะพาไปดูกระเทียมป่าด้วยนะคะ ที่เราเพาะไว้ ไปดูกันเลยค่ะ กระเทียมป่าค่ะ อันนี้มาอัปเดตกระเทียมป่านะคะ อันนี้ต้นเขาเนาะต้นแม่พันธุ์นะคะ ต้นนี้แน่นมากเลย จริงๆต้องเด็ดออกมั่งนะ รู้สึกว่าเขาจะแน่นมากนะคะ มีดอกแล้วเนาะ ดูออกดอกแล้ว มีดอกด้วยนะคะ ดูเขาออกดอกแล้ว หนาแน่นมากเลยต้องแบบเขี่ยออกมั่งก็ดีเนาะเดี๋ยว ปีหน้าค่อยทำปีนี้ยังนะคะ ดูตรงที่ขึ้นกับหญ้าก็มีนะคะ อันนี้ที่ขึ้นกับหญ้าเนาะ เม็ดที่ร่วงแล้วดูโดนในหญ้านะคะ เขาก็ขึ้นดีเหมือนกันนะ นี่ อันนี้ร่วงกับพื้นที่เราลอยที่ใครที่ติดตามเรานะคะ ที่ดูคลิปเราเคลียร์ออกไปปลูกไว้นะคะ นี่ อันนี้ของเม็ดปีที่แล้วเนาะที่เราเคลียร์ออกมานี่เราโรยๆอย่างนี้นะคะ ที่ตัวเล็กๆจะเห็นว่าเราเขี่ยออกมาโรย แต่ที่ตัวเห็นที่มีใบแล้วนะคะ อันนี้คือปีที่แล้วเราขุดเข้าไปปลูกให้เต็มแปลงนะคะ อันนี้กระเทียมป่าเรามาอัปเดตเนาะ วันนี้เรามาอัปเดตทั้งกระเทียมป่ากระเทียมบ้านให้ดูนะคะ วันนี้ไม่ได้ออกไปไหน ดูตัวเล็กๆนี่น่ารักมากเลย อันนี้ของเม็ดปีนี้นะคะตัวเล็กกำลังขึ้น ที่เราเอามาโรยๆตัวเม็ดเล็กๆปีที่แล้วก็จะมีใบ ใหญ่กว่าโป้มือแล้วเนาะ นี่ปีที่แล้วนะคะ ปีนี้เรา เก็บเม็ดมาปลูกให้เต็มกระถางนะคะทำพันธุ์เนาะ เขาจะแตกเร็วนะ แต่ตัวแม่พันธุ์เขาอยู่นี่ ตัวแม่พันธุ์นี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะ หนามากเลยอะ ใบหนามาก พอเขาเป็นกอแล้วเขาจะหนาเนาะ หนามากๆเลย วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะมาอัปเดตคลิปสั้นๆให้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้เรานะคะขอบคุณทุก Subscribe ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ